ผักปลอดสารพิษสดๆจ้า
อ่าเป็นไงกะทิขายผักเองสนุกไหม
สนุกสิคะเฮียถามได้ฉันก็ขายของฉันอยู่ทุกวันนะ
อ่าก็แค่เช็คลองดูไปก่อนนะ
อืม
เออโบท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 ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยฮะ
ผมไม่ใช่ของผมหรอกครับเฮียของแม่คนนี้เขาครับส่งผิดมาที่ร้านผมครับ
อ๋อ
อุ้ย ของมาแล้วขอบคุณนะโบท
เอ๊ว่าแต่ว่าเจ้าวิทย์กลับจากโรงเรียนยังครับเฮีย
นั่นดิ
กลับมาแล้วครับอากะทิ
วิทย์ไหว้ผู้ใหญ่หรือยังต้องให้เตือนอีกแล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
วิทย์มานี่เร็วๆมาช่วยอากะทิแพ็คผักเร็ว
นี่ขายดีเงี้ยถึงมีตังค์ช้อปปิ้งอะดิ
เปล่าครับแพ็คกลับบ้านครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีออเดอร์เลยอะค่ะเฮีย
โอ้ลืมไป อันนี้ก็ส่งผิดมาอีกแล้วครับ
โห ครบกำหนดจ่ายอีกแล้วเหรอเนี่ยค่าบัตรเครดิตค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
ค่าเช่าแผง ค่าเช่าแผงเดือนนี้จ้ะ
จ้าเจน้ำ
โอ้ ตายครับค่าใช้จ่ายมาเรื่อยๆเลยนะกะทินะ
นั่นสิหมุนเงินไม่ทันเลยเนี่ย เออ นี่จ้าเจน้ำ
ขอบใจจากกะทิไปละ
อากะทิ ขอตังค์ซื้อขนมหน่อย
เฮ้ยอะไรเนี่ยขอตังค์อีกแล้วเหรอ
เป็นเด็กนี่มันดีจังเลย อยากได้อะไรก็แค่แบมือขออืมขอหน่อย
งั้นไปทำการบ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมากินไอติม
โอ้การบ้านเยอะอะกว่าทำเสร็จก็ดึกแล้วนะ
มามาทำเลยเดี๋ยวนี้อย่าขี้เกียจวิทย์มา มาเข้ามา
กินไอติมด้วยนะ
อืมเดี๋ยวให้กินทำก่อน